นอนทับท้อง
อยากหยอกบอกเบา มันบ่อยากหยอกบอกแบก
มึงตายมึง
ไปทางไหนอีก
ฝนมาฝนมา กูลงไป
ขึ้นมา
ไม่ทางตาสูได้นั่นสูบ้านลงไป ปอบตัว
เหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว
เมื่อยแล้วแค่นี้แล้ว วันนั้นนี่เอาขึ้นอยู่นั่น วันละ
สีเข้ามาที่บ้านเก่งจัง
ไรยองเขาโต๊ะข่อยมุนเอเลยเนาะ
ผู้ใดล่ะมาผู้ใด
มาคอกเดียวกันนี่แหละ
มันรุ่นเดียวกันนั่นแหละโอ้ กัดเขาอยู่เลยหยอกเขาเขาก็ไม่เล่นด้วย
เขาเรียนเขากงกันน้ำเขากงน้ำเขาเหรอ